بسم الله الرحمن الرحيم.
ฉะนั้น1ปีที่ผ่านมา สำหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้น ข้อหนึ่งก็คือเขาจะต้องทบทวนตัวเองในสิ่งที่ผ่านมา สองวางแผนที่จะทำในวันนี้ และก็เตรียมพร้อม ในวันที่เราจะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าพี่น้องมี3ข้อนี้ ชีวิตของเราก็จะประสบความสำเร็จ อดีตที่ผ่านมา เราทำผิดอะไรบ้าง1ปีที่ผ่านมา ใครที่เรายังไม่ขอมาอัพเขา ความดีกับพ่อแม่เราทำบ้างหรือยัง ทบทวน และแก้ไขด้วยกับการกระทำความดีและอภัยโทษ และเตรียมพร้อม ที่จะกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ นี่คือ3ประการในวิถีชีวิตของผู้ศรัทธา ท่านอิหม่ามอัลมาวารดีได้กล่าวว่าการทบทวนชีวิตนั่นหมายถึงว่าการที่บุคคลหนึ่งนั้น จะต้องคิดว่าวันนี้เขาทำอะไรลงไปบ้าง หากว่ามันเป็นความดี ก็ให้ทำต่อไป หากว่ามันเป็นความชั่วก็ให้หยุดและก็ตอบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอายุลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์ วันตันซุนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัดวัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะมะลูน โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และจงเตรียมพร้อม ในวันกิยามะห์ในวันพรุ่งนี้คือวันกิยามะห์ สิ่งใดบ้าง ที่เราจะนำกลับไป แท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นผู้ทรงรู้ดียิ่งกับสิ่งที่ มนุษย์นั้นได้กระทำ ฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังสอนเรา บอกว่า คนที่ฉลาด อัลกัยยิซุ มันดานะนัฟซะฮูวะอามิลาลิมาบะดัลเมาต์ คนที่ฉลาดคือคนที่ตรวจสอบตัวเอง อย่างสม่ำเสมอ และพร้อม เตรียมเสบียงความดีหลังจากความตาย นี่คือคนที่ฉลาด วัลอาจิซุ มันอัตบะนัฟซะฮูฮาวาฮะวะตะมันนะอัลลอฮินอามานี ส่วนคนที่โง่เขลา คนไร้ซึ่งความสามารถคือคนที่ อยากจะทำอะไรก็ทำ ตอบสนองอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็ไปหวังลมๆแล้งๆจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ นี่คือสองประเภท ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกว่าบุคคลที่ฉลาด คนที่ตรวจสอบตัวเอง และเตรียมเสบียง ส่วนคนที่โง่เขลา อยากจะใช้ชีวิตอย่างไร ก็ใช้ไปเลย เหมือนเวลาเราไปเที่ยวพี่น้องครับ เราจะอยากจะให้การเดินทางของเรามีความสุข ครอบครัวภรรยาเรา เราก็จะสรรหาทุกอย่างเพื่อตอบสนองภรรยาและครอบครัวของเรา เราทำได้ แต่ถ้าหากว่าเราจะต้องไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยพี่น้องครับ แล้วสวรรค์มันจะคู่ควรกับเราไหม สวรรค์นั้นมีราคาพี่น้องครับ ราคาด้วยกับคุณงามความดีอามัลอิบาดะห์ที่เราจะต้องบากบั่นทำอดทนทำ ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า วะลาตะกูนูกัลลซีนะนะซุลลอฮะฟะอังซาฮุมอันฟุซะฮุม อุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูน และพวกเจ้า อย่าได้เป็นดังเช่นบรรดาผู้ที่ลืมอัลลอฮ์ มิฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทำให้ตัวของพวกเจ้านั้นลืมตัวเอง และชนเหล่านี้แหละพวกเขาเหล่านี้แหละคือบรรดาผู้ที่ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดก็ตามที่เราลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ อัลลอฮ์จะทำให้เรานั้นลืมตัวเอง ให้เราหลงอยู่กับความสุขสำราญ ไม่อยากตาย อยากจะกอบโกยความสุขในโลกนี้มากที่สุด